ผลการดำเนินงานรอบ หนึ่ง ปี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปางมีภารกิจดูแลแรงงานทั้งในและนอกระบบเกือบ สี่แสน คน ให้มีศักยภาพสูงและมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยหนึ่งรอบปีที่ผ่านมาได้ขับเคลื่อนภารกิจ ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการส่งเสริมการมีงานทำ ส่งเสริมการมีงานทำทั้งในและต่างประเทศ สามารถบรรจุงานได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน บรรจุงานในประเทศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน ส่งไปทำงานต่างประเทศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน จัดระเบียบแรงงานต่างด้าว สามพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตลอดจนดูแลคุณภาพชีวิตผู้ใช้แรงงานให้เหมาะสม สอง ด้านการพัฒนาฝีมือ ฝึกทักษะฝีมือโดยการ Upskill Reskill และ New Skill เพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์และตลาดแรงงานในยุค New Normal อาทิ การอบรมด้านเทคโนโลยีขั้นสูง การพัฒนาบุคลากรรองรับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ การเพิ่มประสิทธิภาพผลิตภาพแรงงาน การพัฒนาวิสาหกิจสู่ความเป็นมืออาชีพ การเสริมสร้างสมรรถนะแรงงาน ด้านเทคโนโลยีรองรับการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และอื่นๆ หนึ่งหมื่น กว่าคน สาม ด้านการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงาน ดังนี้ ตรวจสถานประกอบกิจการให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน สามร้อยห้าสิบสาม แห่ง ลูกจ้างกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน สองร้อยห้าสิบสาม แห่ง ลูกจ้างกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ มีการบริหารแรงงานสัมพันธ์ ด้วยระบบทวิภาคี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง ลูกจ้างกว่า หนึ่งหมื่น คน ส่งเสริมการจัดสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบการ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง ลูกจ้างกว่า เจ็ดพัน คน ส่งเสริมสวัสดิการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ บริษัทมาเจสติกอุตสาหกรรมอาหารจำกัด โดยส่งเสริมให้ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อให้ลูกจ้างลดรายจ่ายช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ภายใต้สถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจ ลูกจ้างได้รับประโยชน์เกือบ เจ็ดร้อย คน ช่วยเหลือลูกจ้างที่ยื่นคำร้องทุกข์ ร้องเรียน ถูกเลิกจ้าง และหยุดกิจการชั่วคราว ให้ได้รับความคุ้มครองเกือบ สามร้อย คน ได้รับเงินเกือบ สี่ ล้านบาท สี่ ด้านการประกันสังคม จังหวัดลำปางมีผู้ประกอบการและผู้ประกันตนในการดูแลจำนวน สามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง ผู้ประกันตน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบหก คน ประกอบด้วย ผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้างในสถานประกอบการมาตรา สามสิบสาม เกือบ ห้าหมื่น คน ผู้ประกันตนที่เป็นแรงงานนอกระบบทั้งสิ้นกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน คน แยกเป็น มาตรา สามสิบเก้า หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน มาตรา สี่สิบ หกหมื่นสองร้อยเก้าสิบห้า คน รับชำระเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมกว่า สามร้อยสิบสอง ล้านบาท กองทุนเงินทดแทนกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท ช่วยเหลือผู้ประกันตนให้ได้รับสิทธิประโยชน์ทั้ง เจ็ด กรณี ดังนี้ กรณีเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร ชราภาพ ว่างงาน เป็นจำนวนเงินกว่า สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ห้า ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ลดเงินสมทบ สี่ ครั้ง ผู้ได้รับประโยชน์ สถานประกอบการกว่า สามพัน แห่ง ผู้ประกันตนกว่า หนึ่งแสน คน
การขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย กรณีมีคำสั่งทางราชการปิดสถานที่เกือบ ห้าร้อย ราย จำนวนเงินกว่า หนึ่งล้านสี่แสน บาท และกรณีถูกกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย จำนวนเงินกว่า สองแสน บาท
ส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชน โคเปเมนต์ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการออกติดตาม เฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบการ อาทิ การตรวจป้องกันการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ตรวจกำกับดูแลไม่ให้จ้างงานแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ตรวจมาตรการ Good Factory Practice มาตรการ Bubble and Seal จำนวนกว่า เจ็ดร้อย แห่ง ลูกจ้างกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน จัดทำแผนเผชิญเหตุกรณีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภายในสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดลำปาง เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สถานประกอบการนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสม ตลอดปีที่ผ่านมา หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง ดำเนินภารกิจเพื่อยกระดับกำลังแรงงานให้มีศักยภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนภารกิจด้านแรงงานอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน